สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่อง YouTube ข่าว ไทบ้านนะครับ มื้อนี้ก็ พ่อเฮงนะครับ ก็สินำเอาแนวทางของ ปู่เขื่อนลำปาวนะครับ เอามานำเสนอกับพี่น้องท่านผู้ชม ให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกัน แล้วก็ นำไปพิจารณา ในแนวทางโชคลาภ นะครับ สำหรับงวดวันที่ 2 มกราคม 2569 นะครับ บางเทื่อก็ ผิดก็มีว่า 8 ก็มีเขียน 68 ก็มีนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยบางครั้งบางคราวนะครับ ว่าเจ้าของเขียนถูกอยู่ก็ นำเสนอออกไปแล้วอ้าวบัดมาไล่เบิ่งอีกเทื่อนึงไปเฮ็ดผิดก็มีนะครับเพราะว่าช่วงกำลังเปลี่ยนพ.ศ.นี่ก็สิผิด บ่อยบ่ว่าของผู้ใดก็ ลงหน้าลงหลังนะครับ สำหรับแนวทางของปู่เขื่อนลำปาวนะครับ เพิ่นบ่ได้อยู่เขื่อนลำปาวคือเก่าแล้วเด้อครับตอนนี้เพิ่นไปอยู่ชัยภูมิ เพิ่นไปอยู่ทางชัยภูมิเพิ่นบ่ได้อยู่ทางเขื่อนลำปาวคือเก่าแต่ว่าเพิ่นก็นำเอาแนวทาง มาให้พี่น้องท่านผู้ชมนะครับได้พิจารณาคือเก่านะครับเพิ่นให้พ่อเฮงเอามานำเสนอคือเก่า สำหรับแนวทางของเพิ่นในงวดนี้นะครับ เพิ่นส่งมาให้นะครับแต่ว่าพ่อเฮงก็สิบ่โทรคุยกับเพิ่นดอกนะครับ สิบ่สัมภาษณ์เพิ่นดอกเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเช้าอยู่เพิ่นอาจจะติด จิตของเพิ่นก็เป็นได้ แต่ว่าพ่อเฮงก็สิเอา แนวทางของเพิ่นนะครับมานำเสนอให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งไปนำกันนะครับว่างวดนี้ปู่เขื่อนลำปาวเพิ่นสิให้ตัวใดสิเข้าจังๆบ่ แต่เก่าเพิ่นเคยให้3โตก็เข้า3โตตรงนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันในงวดนี้ว่าเพิ่นให้ แบบใดครับผม สำหรับงวดนี้นะครับปู่เขื่อนลำปาวเพิ่นให้มา เพิ่นให้มานี่มี3ตัวนะครับ มี906นะครับเด้อ คันเฮาตัดออกก็สิได้06เพิ่นว่า ได้06ได้90ได้96นะครับ นี่บน สำหรับ2ตัวนะครับ2ตัวเพิ่นให้29นะครับเด้อ2ตัวเพิ่นให้เท่านี้นะครับให้29 3ตัวหางเดียวตัดออกมาก็จะได้แบบนี้นะครับ อันนี้ล่างครับ แต่ว่าก็สามารถเป็นบนได้คือกัน นะ นี่เป็นแนวทางของปู่เขื่อนลำปาวนะครับในงวดวันที่2มกราคม69นะครับ บน906นะครับกันตัดออกมาสิก็จะได้06 90 96นะครับแต่ว่าล่างนี่เป็นให้29หางเดียว นะครับ พี่น้องท่านผู้ชมก็ พิจารณาเบิ่งนะครับ ปู่เพิ่นให้มา เห็นไหมครับ ผมเห็นก็เขียนตามเพิ่นให้มานั่นแหละนะครับขยาย ตัวเลขออกจากหน่อยจะค่อยสิเหลียวเห็น นี่เป็นแนวทางของปู่เขื่อนลำปาวในงวดวันที่2มกราคม 2569นะครับให้ไว้เป็นแนวทางเด้อนะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นแนวทางของปู่เขื่อนลำปาวนะครับ ข้างล่างเพิ่นก็ให้หางเดียวนะครับให้29หางเดียว ถือว่ากระท้าทายอยู่ปู่เพิ่นก็ได้ เพิ่นว่ามาแน่นอนนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เป็นเพียงแนวทางให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางของปู่เขื่อนลำปาวเพิ่นนี่ แต่ก่อนเพิ่นก็เคยให้โอ้ย3ตัวก็เคยเข้าตรงๆมาแล้วนะครับ เคยเข้าตรงๆ3ตัวมาแล้ว เข้า2ตัวก็ ตัดก็มีนะครับหรือขันเพิ่นให้2ตัวมาตรงๆก็เข้ามา2ตัวตรงๆก็มี ของปู่เขื่อนลำปาวเพิ่น ก็งวดแม่นงวดบ่คือกันนะครับในช่วงบางช่วงเพิ่นก็จิตบ่สงบก็บ่ใครแม่น อันยามเพิ่นจิตสงบเพิ่นก็แม่นดีนะครับ เพิ่นเป็น พระที่เพิ่นมัก ไปอยู่ไป นั่ง กรรมฐานไปนั่งสมาธิ เพิ่นมักสิไปแบบนั้นนะครับ สำหรับปู่เขื่อนลำปาว เพิ่นไปนั่ง อธิษฐานจิตจังซี่เพิ่นได้เพิ่นก็ฟ้าวโทรมาบอกนะครับ เพิ่นสิมักไปตะหม่องที่ว่าแข็งๆนะครับ หม่องแข็งๆนี่เพิ่นสิมักไป แล้วคันเพิ่นได้มาเพิ่นก็สิฟ้าวออกมา แบ่งปันนะครับ เพิ่นก็เที่ยวโทรมาหาแม้เพิ่นสิบ่ได้อยู่ใกล้คือเก่านะครับเพิ่นไปอยู่ทางชัยภูมิเพิ่นก็เที่ยวส่งให้คือเก่าจังซี่ล่ะครับไปอยู่ไกลปานใดเพิ่นก็คือฮอดคือถึง เพิ่นก็แบ่งปันมาเพิ่นก็ให้แนวทางมา พี่น้องท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ยามเพิ่นให้มาเพิ่นก็ หวังว่าอยากให้โชคดีนะครับอยากให้มีโชคลาภ เพิ่นก็หวังดีกับเฮาแต่ว่าเข้าบ่เข้ามาบ่มาเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าเพิ่นได้มาเพิ่นก็มาแบ่งปันโลดนะครับ สำหรับแนวทางของปู่เขื่อนลำปาว สำหรับในช่วงปีใหม่นี่หลายๆอาจารย์เพิ่นก็หวังว่าแนวทางของเพิ่น จะเข้านะครับแล้วก็พาพี่น้องท่านผู้ชม FC ของพ่อเฮงนี่โชคดี ความปรารถนาดีทุกๆอาจารย์เพิ่นให้มา ก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะของบางท่านก็สิหลุดคันเข้าของผู้นึงกับผู้นึงต้องหลุดจังซี่นะครับก็ให้บ่คือกัน แต่ว่าสูตรกับความเชื่อบ่คือกันนะครับเพิ่นก็สิมาผู้ละตัว นะครับ ก็เปลี่ยนสลับกันผู้เข้าผู้บ่เข้านะครับ หลายๆอาจารย์ บางท่านก็ว่าท้อ พ่อเฮงขอเป็นกำลังใจให้บ่ต้องท้อนะครับ มันบ่มีผู้ใดสิบอกได้ให้เขาได้ตลอดทุกงวด หรือว่าสิเขาได้ตลอดปี นี่ก็เป็นแนว ให้ท่านใช้วิจารณญาณเอานะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องท่านผู้ชมครับ ขอให้เฮงๆรวยๆงวดนี้ขอให้โชคดีขอให้เป็นเศรษฐีใส่ปีใหม่นี่เด้อพี่น้องเด้อ